โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการ Startup Guru นะครับผมกูรูเอ็มนะครับ
อ่ะ กูรูกิ๊กค่ะ
ครับผม วันนี้ก็เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง เทคนิค trick 3 trick ในการดูแลรถไฟฟ้านะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องรถสามล้อไฟฟ้ากันค่ะ
ใช่ เพราะว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีลูกค้าทักเข้ามานะครับ จะสอบถามเกี่ยวกับการดูแลรักษาว่าดูแลรักษายากไหมนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในระหว่างรถไฟฟ้ากับน้ำมันเนี่ยมันจะดูแลการแตกต่างกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูวิธีการ ง่ายๆเลยครับ3 trick ที่เรา ดูได้เบื้องต้นเนี่ยนะครับทำด้วยตัวเองได้ง่ายๆเลยครับโดยไม่ต้องใช้ช่างเลยนะครับผม
ใช่ ค่ะ
นะครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะ แนะนำตัวการ3 trick ในการใช้งานนะครับก็เราจะมาถามนะครับ
ค่ะ วันนี้มาเล่นมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะคะ
ครับผม
คำถามก็มีอยู่ว่าถ้าลูกค้าจะเลือกซื้อรถสามล้อไฟฟ้าค่ะจะนำไปใช้งานอะไร แล้วก็เพราะอะไรนะคะ
ครับ
พิมพ์กันมานะคะแล้วก็ของรางวัลก็จะแจกเป็นเสื้อแชมป์แบบนี้
ครับผม2รางวัลนะครับ
ค่ะ
แต่
รางวัลจะสุ่มแจกนะคะ
ครับแต่เงื่อนไขนิดนึงขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ทางเราด้วยนะครับผม
ค่ะ
เวลากดไลค์แล้วเดี๋ยวจะขึ้นตรงหัวผู้แชร์นะครับว่าเราแชร์แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
เดี๋ยวขอโทษอีกทีนึงว่าถ้าลูกค้าซื้อรถสามล้อไฟฟ้าไป นะครับผม จะ
จะนำไปใช้งานอะไรเพราะเหตุใดค่ะ
ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะส่งแจก2รางวัลเป็นเสื้อนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของ การดูแลรักษานะครับ
อ่ะ
เบื้องต้นนะครับ
ทริคแรกเลยจะเกี่ยวกับการตรวจสอบรถก่อนนำไปใช้งานนะคะอันนี้สำคัญนะคะ
ครับ อ่ะ อันนี้เราจะซูมเลยไหมหรือว่าเรา
ซูมเลยค่ะ
ซูมเลยใช่ไหมโอเค อ่ะเดี๋ยวเราดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ตัวนี้ที่เราจะมาแนะนำทริคนะครับก็จะเป็นตัวรุ่นรถสามล้อแชมป์รุ่น Spark EV 800 นะครับเราดูภายนอกก่อนนะครับ
ค่ะรถไฟฟ้านะคะ รถน้ำมันกับรถไฟฟ้ามันจะมีวิธีการดูแลที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถสำล้อไฟฟ้านะคะ
ครับผม
อ่ะ อันนี้ ตรวจ สอบรถก่อนนำไปใช้งานจริงนะคะ
ตรวจอะไรบ้างเริ่มแรกเลยนะครับ
อ่ะ ข้อแรกนะคะตรวจสอบระบบเบรกหน้าและหลัง
เบรกหน้านะครับ ถ้าเบรกหน้าและหลังเนี่ยมันต้อง บีบนะครับ บีบก็จะมีการตึงนิดนึงนะครับ
อ่า
แล้วก็เหยียบนะครับ เหยียบก็คือตรงนี้ อันนี้เป็นชุดระบบเบรกหลังนะครับ คือเหยียบแล้วมันไม่ได้ยุบไปหมดเลยนี่ก็โอเคนะครับถ้าเกิดเหยียบไปแล้วยุบไปหมดเนี่ยก็ต้องตรวจสอบนะครับอาจจะเบรกไม่อยู่ นะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะครับ สักครู่นะครับ
ค่ะ แล้วก็
โอเคครับ
อันดับต่อไปนะคะตรวจเช็คสภาพยางและลมยางให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน
ตรวจเช็คสภาพยางนะครับเบื้องต้นเราดูดอกยางนะครับ ดอกยางเนี่ยก็จะมีตัวดอกขึ้นมานะครับไม่อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็คือดอกยางจะไม่โล้นนะฮะถ้าโล้นนี่คือต้องทำการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าในการขับขี่อาจจะไม่ยึดเกาะถนนได้นะครับ ในส่วนของลมยางเนี่ย ก็ดูด้วยตาเปล่าก็ได้นะครับว่ามันยุบเยอะไหมหรือไม่ก็เราดูตรงตารางตรงนี้ก็ได้นะครับ จะมีบอกนะครับแรงดันลมยางนะครับ33 ปอนด์นะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ3ล้อ
อืม
ครับอันนี้เราก็เช็คได้ง่ายๆครับเราดูด้วยตาเปล่าว่ายางไม่ยุบลงเยอะนะครับในกรณีที่เราไม่มีตัวเช็คลมยางนะครับแล้วก็ดอกยางเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผม
อ่า
ทั้งดอกตัวหน้าด้วยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ นะครับ ถือว่ายังมีดอกยางอยู่ แล้วก็ดูลมยางด้วยตาเปล่าเบื้องต้นนะครับ ถือว่าโอเคครับผม
ค่ะแล้วก็ข้อต่อไปนะคะตรวจเช็คสภาพแบตเตอรี่ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ
ตรวจเช็คสภาพแบตเตอรี่นะครับ ก็คืออะไรก็คือเราต้องดูระบบไฟตรงหน้าปัดนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ละเอียดมันจะต้องวัดลูกต่อลูกแต่ทีนี้เราเบื้องต้นง่ายๆก่อนว่าถ้าเราเปิดอย่างนี้ติดหมดก็ถือว่าโอเคนะครับว่าแบตเต็มนะครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ข้อต่อไปตรวจเช็คคันเร่งมือหมุนได้คล่องนะคะ
คันเร่งมือนะครับ ก่อนเช็คนะครับเราต้องเช็คกุญแจก่อนนะครับว่าไม่ได้อยู่ที่เปิดนะครับคือต้องปิดก่อนถ้าเกิดอย่างนี้เราบิดนี่คือพุ่งเลยนะครับเราต้องปิดก่อนนะครับเบื้องต้นแล้วก็ลองเช็คดู
อ่ะ
smooth นะครับไม่มีอาการแข็งอย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้คือบิดลื่นนะครับ โอเคครับผม
แล้วก็ข้อต่อไปนะคะตรวจเช็คไฟหน้าไฟบอกตำแหน่งไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตัวนี้ก็สำคัญนะครับไฟหน้านะครับ เพราะอะไรเวลายามค่ำคืนเนี่ยเราต้องใช้ไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟเบรกนะครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับโอเคครับอันนี้ก็คือไฟหน้านะครับนี่คือเปิด นะครับอันนี้จะเป็นสูงต่ำ
ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวก็จะมีเสียง
แล้วก็เสียงแตร
แต่ ถอยหลังได้ไหม นะครับก็จะเป็นสัญญาณต่างๆนะครับ สัญญาณต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็นระบบไฟเลี้ยวไฟถอยหลังแล้วก็ไฟเบรกไฟหน้าก็สำคัญเพราะว่าตอนคืนเนี่ยรถเพราะว่า ถ้าเราไม่มีไฟหน้าหรือไฟท้ายเนี่ยอาจจะทำให้รถคันหลังไม่เห็นได้นะครับ แล้วก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะแล้วก็ข้อต่อไปตรวจเช็คระบบบังคับเลี้ยวแฮนด์คอพวงมาลัยให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน
นะครับก็จะเป็นลักษณะ ขวานะครับซ้ายนะครับดูว่าคล่องตัวไหมมีอาการฝืดไหมถ้าฝืดแบบบิดไม่ได้อย่างนี้ต้องดูลูกปืนคอนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่า smooth นะครับเลี้ยวได้คล่องอยู่ โอเคครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับต้องคอยเช็คดู
ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนเล่นเกมนะคะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นหัวผู้แชร์ แล้วก็ทริคต่อไปนะคะจะเป็น สัญลักษณ์ต่างๆบนหน้าปัดรถนะคะ
โอ้ สัญลักษณ์ต่างๆมันมีความสำคัญยังไงล่ะครับ เราบิดกุญแจก่อนนะครับถ้าไม่บิดมันจะดับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูสัญลักษณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหน้ารถนะครับถ้าเปิดติดนี่ไฟเลี้ยวจะติดคู่นะครับ สูงต่ำนะครับถ้าสูงนี่ก็คือจะขึ้นมาเป็นไฟสีน้ำเงิน ครับ นะ นี้เราก็คอยเช็คให้อยู่ในความพร้อมตลอดเวลานะครับเพื่อ ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่ร่วมทางนะครับ โอเคอันนี้ก็ถือว่าปกติครับ
โอเค แล้วก็ต่อไปเราก็ มาดูวิธีชาร์จแบตที่ถูกต้องกันนะคะ
นะครับปกติเนี่ยตัว Spark EV 800 เนี่ย การชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ 7-8 ชั่วโมงนะครับในการชาร์จ 1 ครั้งในกรณีที่แบตเกือบหมดนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูวิธีการชาร์จแบบง่ายๆนะครับ บางทีลูกค้าก็จะถามว่ามันการชาร์จเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือไม่มีอะไรเลยครับเราเหมือนเราชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับเรา รถเนี่ยจะมีตัวหม้อแปลงนะครับกับตัวตั้งเวลาให้นะครับทุกคัน อันนี้ก็คือสามารถเสียบกับรถได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีนะครับง่ายๆตัวที่ชาร์จเนี่ยเสียบตัวขั้วนี้นะครับจะอยู่ด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ อยู่ใต้เบาะนะฮะ จะมีฝาปิดอยู่นะครับเราก็ต้องเปิดฝาขึ้นมา อันนี้เราเสียบแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะอธิบายว่ามันใช้ยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวครับปลั๊กหลวม ไฟดวงแรกนะครับอันนี้มันจะเป็นเวลาที่15นาทีนะครับ อันนี้คือเราตั้งเวลาไว้ถ้า15นาทีปุ๊บมันก็จะตัดนะครับ ถ้าเราต้องการชาร์จแบบเป็นหลักชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะมีบอกนะครับ step ต่อไปตรงนี้ step ต่อไปตรงนี้จะเป็นเวลาที่30นาทีนะครับ เราก็จะกดไป1ครั้งอันนี้ก็คืออยู่ที่30นาทีถึงจะตัดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการเวลามากขึ้นเนี่ยเราก็กดไปอีกทีนึงนะครับกดให้ขึ้น2ดวงแล้วก็มันจะขยับมาที่1ชั่วโมง นะครับ ไฟดวงอีกดวงหนึ่งเนี่ยจะเป็น2ชั่วโมงนะฮะ กดย้ำไปนะครับถ้าขึ้นอย่างนี้ก็คือชาร์จอยู่ที่2ชั่วโมงนะครับ ถ้ายังต้องการชาร์จนานอีกเนี่ยก็เราก็กดย้ำไปปุ่มเดิมนะครับ จะขึ้นมาที่4ชั่วโมง อันนี้ในกรณีที่แบตยังมีไฟเหลือนะครับ แต่ถ้าเปิดไฟแบบหมดสุดเลยนะครับ เต็มที่เลยครับ8ชั่วโมง อันนี้8ชั่วโมงแล้วก็จะตัดนะครับตัวนี้มันมีข้อดีคือว่าถ้าเกิดว่าเวลาไฟมันเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะตัดอัตโนมัตินะครับเหมือนพวกแบตโทรศัพท์มือถือจะทำให้แบตไม่เสื่อมเร็วนะครับแล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงหม้อแปลงตรงนี้นะครับ มันยังเป็นสีแดงอยู่ ถ้าในกรณีที่แบตเต็มนะครับตัวนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับก็สามารถดึงปลั๊กออกได้เลย นะครับ ในส่วนของการตั้งเวลาเนี่ยว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยในคู่มือเดี๋ยวจะมีบอก คร่าวๆให้ลูกค้าดูอีกทีนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นการชาร์จเบื้องต้นนะครับง่ายๆเลยครับ เสียบตัวนี้เข้ากับตัวรถนะครับแล้วก็เสียบตัวตั้งเวลานะครับแล้วก็ตั้งเวลา ก่อนตั้งเวลาเราก็ลองเช็คตรงหน้าปัดดูก่อนนะครับว่าเราต้องการใช้ชาร์จเวลากี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆ ครับผม ก็ในส่วนของการดูแลรักษาตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ ไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่ง่ายนะครับก็จะเป็นลักษณะกลางๆนะครับ สังเกตง่ายๆเลยถ้าเกิดไฟเต็มก็จะเป็นสีเขียวก็สามารถลูกค้าสามารถดึงออกได้เลย
อืม
ครับผม เวลาชาร์จเต็มเสร็จปุ๊บเราก็ดึง เก็บนะครับ เรียบร้อย อันนี้เป็นหม้อแปลงชาร์จ ครับ ทีนี้ในส่วนของการดูแล อันนี้เป็นง่ายๆเลยก็คือการดูแลเบื้องต้นเนี่ยที่ลูกค้าต้องก่อนการใช้งานรถนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ ตัวหนังสือคู่มือนะครับ นะฮะเดี๋ยวให้ลูกค้าสังเกตหน่อยนะครับว่าจะมี QR code 2 อันนี้ นะครับ QR code นี้ลูกค้าสามารถสแกนได้เลยนะครับ เห็นไหม <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค QR code นะครับก็จะมี2อย่าง2แบบนะครับในคู่มือลูกค้าสามารถดูวิธีการอันแรกเนี่ยจะเป็นวิธีการชาร์จแบตเตอรี่อย่างที่เราแนะนำไปเมื่อกี้นะครับก็จะมีการชาร์จนะครับและอันที่2เนี่ยจะเป็นวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับอันนี้ก็เผื่อไว้ฉุกเฉินนะครับในกรณีที่อาจจะ ต้องการเร่งด่วนนะครับ สามารถสแกนได้เลยก็จะเป็นคลิปในการวิธีการต่างๆนะครับในคู่มือ ครับผม เดี๋ยวเรามาทวนเกมอีกทีนึงนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะแจกเสื้อนะครับสองรางวัลนะครับเป็นเสื้อแชมป์ ของตัวนี้นะครับ แค่ทายเข้ามานะครับแค่ผมจะถามว่า ถ้าลูกค้าเนี่ยเลือกซื้อใช้รถ สามล้อไฟฟ้าเนี่ยจะไปใช้งานอะไรเพราะเหตุใดนะครับ คำถามง่ายๆเลยนะครับลูกค้าก็ตอบกันเข้ามานะครับรบกวนนิดนึงขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเราจะสุ่มแจก2รางวัลนะครับ
มีลูกค้าถาม ปีใหม่ออกบูธอะไร
อะไรนะ
มีลูกค้าถามมาค่ะ
ว่า
ว่า ปีใหม่ปีหน้ามีออกบูธไหมคะ
อ๋อออกบูธเดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์เลยนะครับ
อ่ะ อันนี้ของปีนี้นะคะ งานจะจัดขึ้นวันที่ 26 ธันวาถึง 3 มกรานะคะ งานหุ่นโคมไฟ จัดที่
คลองยวนชวนรักนะครับเวลา 4 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับตามเวลาที่เราแจ้งไว้
ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
นะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
จะมีการประดับไฟ
ก็คือปกติเนี่ยอันนี้เป็นงานขุนโคมไฟจะจัดทุกปีนะครับแต่เนื่องด้วยโควิดเนี่ยอาจจะมีเว้นปีที่แล้วไปนะครับแต่ปีนี้เราก็จะจัด
อ่า
เป็นปีแรกนะครับครั้งต่อไปเนี่ยก็คือจะย้ายสถานที่นะครับปกติจะอยู่ที่อุทยานสวรรค์นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนมาที่ตรงคลองยวนชวนรักนะครับผมลูกค้าสามารถกด GPS ดูได้เลยนะครับ งานก็เริ่มที่ตั้งแต่วันที่26 ธันวานะครับถึง3 มกราคม
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาพบกับตัวรถต่างๆนะครับที่เรามานำมาเสนอนำมาโชว์นะครับแล้วก็มีโปรต่างๆให้ด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า
ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเข้ามาชมมาเลือกซื้ออะไรได้หมดเลยครับผม
ค่ะ
แล้วก็ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับช่องทางการติดต่อเนี่ยของเราก็จะมีหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะครับหรือเป็นเบอร์โทรศัพท์ช่องทางแรกติดต่อที่ไหนครับ
ใช่ค่ะ อืม เพจ Facebook นะคะเพจที่ลูกค้ารับชมอยู่ตอนนี้ค่ะเพจรถสามล้อแชมป์ค่ะแล้วก็จะมีไลน์นะคะ @champ3w ค่ะแล้วก็มีเบอร์โทรนะคะ 056-221-555 ค่ะแล้วก็ตอนนี้YouTube รถสามล้อแชมป์นะคะแยกออกมาเป็นเอกเทศแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็สามารถเลือกรถรุ่นต่างๆนะครับที่ต้องลูกค้าอยากต้องการรู้นะครับว่าต้องการอยากได้ไปใช้งานอะไรนะครับผมก็สามารถกดดูได้
ใช่ ใช่ แล้วก็ช่องทางนี้สามารถติดต่อสั่งซื้อรถสอบถามเรื่องรถนะคะรวมถึงสั่งซื้ออะไรได้ค่ะ
นะครับ ครับผม
ก็ติดต่อมาตามที่ช่องทางที่แจ้งไปเบื้องต้นนะคะ
ใช่ครับถ้าลูกค้าท่านไหนมีเวลาว่างก็ผมขอเชิญชวนนะครับไปเที่ยวงานกันได้ครับงานหุ่นโคมไฟนะครับผมที่จังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ อืม
นะครับผม
อ่ะ
มีคุณลูกค้าบอกว่าเอารถมาค้าขายค่ะเพราะรถใช้งานง่ายและสวยสะดุดตา
ได้ครับ
อ่ะ ลองเอากระบะลงแล้วขับให้ดูไหม
ได้
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวลองขับนะคะ
อันนี้เราก็จะขับให้ดูนะครับเป็นรถสามล้อไฟฟ้านะครับ ปลด เบรกก่อนนะครับแล้วก็เปิดกุญแจ อันนี้ไม่มีเสียงนะครับไม่มีควันเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้า
ตอนถอยหลังก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะเตือนทั้ง รถที่ขับผ่านไปผ่านมานะคะเพื่อให้ระวังเนาะ
โอเคครับ เดี๋ยวลูกค้าจะงงว่าทำไมรถไม่มีเสียงอันนี้มันเป็นรถไฟฟ้านะครับวันนี้เราก็จะสอนทริคในการดูแลรถไฟฟ้าเบื้องต้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราค่อยติดตามกันครับว่าจะมีอะไรนะครับ
อ่า ใช่ ใช่ อืม
โอเคแล้วก็ <laughs> ในส่วนของ เล่นเกมนะครับยังมีเวลาเล่นเกมอยู่นะครับก็ทายกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็
อ่า ใช่ค่ะ ว่าถ้าลูกค้าเลือกซื้อรถไฟฟ้าจะนำไปใช้งานอะไรเพราะเหตุใดนะคะ
นะครับผม
อ๋อรถไฟฟ้า
อ่ะอันนี้นะครับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเสื้อแชมป์นะครับ
สุ่มแจก2รางวัลนะคะ
เสื้อใส่สบายมากเลยนะครับสามารถใส่เล่นกีฬาก็ได้นะครับใส่เที่ยวก็ได้นะครับ
ค่ะ
เนื้อผ้าระบายอากาศได้ดีมากแล้ว
อืม
อ่ะแล้วก็เราเหลือเรื่องอะไรอีก
อืม
<laughs> อ่ะเอางี้เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเต็มๆดีกว่านะครับรอบๆเลย ไหนๆก็เอามาแล้ว
รถไฟฟ้าจะมี2สีนะคะ
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสี อะไรนะ
สีกรีน
sea green sea green นะครับ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีอะไรนะ ice blue ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ice blue นะครับดูด้านหน้า
รถไฟฟ้าเนี่ยบรรทุกน้ำหนัก ได้ถึง250กิโลนะคะ
ตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นโฉมล่าสุดนะครับของตัว Spark EV นะครับ
ใช่ค่ะ
เพิ่งนำเข้ามานะครับเป็นโมเดลล่าสุดเลย
อืม
ตัวนี้ก็รับน้ำหนักอยู่ที่250กิโลกรัมนะครับ ก็จะเยอะกว่าตัวเก่า50กิโล พอได้ขนาดความยาวของกระบะยาวขึ้นนะครับการรับน้ำหนักก็ได้ถึงได้เยอะขึ้น
นอกจากจะใช้งานในโรงแรมในหน่วยงานราชการแล้วมีลูกค้าซื้อไปใช้วิ่งขายของด้วยค่ะอันนี้ก็ใช้งานได้ปกติค่ะไม่มีปัญหาอะไร
ครับผมตัวนี้ก็จะดีในแง่ของเรื่องการประหยัดต้นทุนค่าน้ำมันไปนะครับ เราก็จะตัดค่าใช้จ่ายนี้ออกไป ส่วนในการชาร์จเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยก็ไม่เกินถึง10 บาทนะครับ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงนะครับ
มีคำถามด้วยเหรอว่าแบบลูกค้ามีคำถามอะไรไหมอะไรเงี้ยพิมพ์มาได้เลย
โอเคครับผม
อ่า
ในตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังไลฟ์อยู่นะครับลูกค้าเนี่ยสามารถถามคำถามเข้ามานะครับว่าต้องการสอบถามเกี่ยวเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะตอบให้เลย
ใช่ ใช่ค่ะหรือว่าต้องการให้เรามานำเสนอข้อมูลด้านไหนก็พิมพ์คอมเมนต์กันมานะคะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาพูดคุยกันนะคะ
นะครับ ครับผมเสนอแนะมาได้ครับไม่เป็นไรครับถ้าอยากดูรุ่นไหนเนี่ยแจ้งได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะอาจจะเป็นสอบถามวิธีดูแล ต่างๆนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าจะเลือกซื้อรถอันนี้แนะนำเพิ่มเติมนะคะในกรณีที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถสามล้อนะคะ
ครับ
ก็แนะนำให้ลูกค้าสอบถามเซลล์เนาะว่าเราใช้งานแบบนี้เราเหมาะกับรถรุ่นไหนนะคะ
ถูกครับเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละคันเนี่ยการใช้งานมันก็จะแตกต่างกันนะครับ
ใช่ค่ะแนะนำให้เลือกรุ่นรถให้เหมาะกับการใช้งานนะคะ การเลือกรถเนี่ยสำคัญด้วยค่ะ
ถ้าอย่างเอาไปวิ่งขนบรรทุกแก๊ส
แต่ใช้ไฟฟ้าอันนี้มันก็ค่อมงานค่ะมัน
นะครับ อาจจะหนักไปนะครับทีนี้เราก็ต้อง
ใช่ค่ะมันจะทำให้อายุการใช้งานของรถอ่ะมันสั้นลงค่ะ
ครับผมเราจะต้องดูขนาดที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ขนาดกำลังเครื่องซีซีเยอะขึ้นแล้วก็ขนาดความกว้างของกระบะใหญ่ขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใช้งานไม่เยอะตัวนี้ก็จะอาจจะเป็นตัวเลือกได้นะครับรถไฟฟ้านะครับ
ใช่ ค่ะ
ขนของในรีสอร์ทนะครับแล้วก็ในโรงพยาบาลใช่
มีลูกค้าเอาออกไปวิ่งขายของ
อ๋อใช่ครับ
วิ่งระยะทางขาไปขาเดียวประมาณ30โล
อันนี้ลูกค้าของกูรูกิ๊กหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่นะ
อ่า
ตอนหลังผันมาเป็นขายขนมปังปิ้งนะครับอยู่ที่บ้าน
ใช่ ก็รอบก่อนที่เราไปไลฟ์กันที่อำเภอชุมแสงเนาะ
ครับใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของ การ ไองาน <laughs> งานหุ่นโคมไฟเราก็โปรโมทไปแล้วเนาะนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
แชมป์ชุมแพอีกรอบไหมหรือไม่ต้องละ
อ๋ออ่ะตอนนี้ทางบริษัทซับทวีเอนจิเนียริ่งนะคะมีไปเปิดสาขาใหม่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นอันนี้จะขายเครื่องจักรกลหนักนะคะจะเป็นแทรกเตอร์รถตักโฟล์คลิฟต์ค่ะ
ครับ ครับผมถ้าลูกค้าอยู่ในพื้นที่ละแวกใกล้เคียงเนี่ยอยากจะไปดูรถไม่ต้องมานครสวรรค์แล้วนะครับมาดูที่
อ่าใช่
ชุมแพขอนแก่นได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะส่วนของรถสามล้อก็มีอยู่ที่อำเภอชุมแพแล้วก็อำเภอเมืองนะคะอันนี้จะเป็นร้านตัวแทน
ใช่ครับ
ชื่อร้านวัฒนายนนะคะ
ครับผม
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับไอ้ที่เป็นไลน์ OA ปลอมใช่ไหมอันนี้เราแนะนำได้นะครับ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้มันมี ผู้ไม่หวังดีนะคะปลอมแปลงลายของบริษัท
ครับผม
ลายของ รถสามล้อแชมป์นะคะจะเป็นชื่อลายนะคะรถสามล้อแชมป์จะมีจำนวนเพื่อนประมาณ10,000กว่าคนเกือบ20,000นะคะ
ครับ
ส่วนลายที่ปลอมแปลงขึ้นมาชื่อแชมป์ไทยซึ่งไม่ใช่ของทางบริษัทนะคะ
และเพื่อนจะน้อยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีให้โอนอะไรไปก่อนเนี่ยอย่าโอนนะครับ
แล้ว ใช่ค่ะใช่
ผมต้องขอดูบัญชีนิดนึงนะครับว่าเป็นชื่อบริษัทหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ ถ้าลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลลูกค้าสอบถามมาในเพจที่ลูกค้ารับชมอยู่ก็ได้ค่ะ
ครับผม
ถ้ากลัวว่ามันจะเป็นลายปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือโทรมาก็ได้ค่ะใช่ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจเลยค่ะ
โทรมาก็ได้นะครับ ใช่ครับเพราะว่าปกติเนี่ย ในเรื่องของการดาวการผ่อนเนี่ยเราจะไม่มีการให้ลูกค้าโอนมาก่อนนะครับเพราะว่าการดาวการผ่อนเนี่ยมันจะผ่อนได้เป็นบางพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดมีการให้โอนไปก่อนล่วงหน้าเนี่ยขอให้คิดไว้ก่อนนะครับว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับไม่ใช่ทางบริษัททางเรานะครับ
อ่า ใช่ค่ะเบื้องต้นก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ
นะครับผมถ้าเกิด เหตุการณ์อย่างนี้อีกนะครับต้องขออภัยด้วยครับผม
ใช่ค่ะเบื้องต้นก็ทางบริษัทกำลังเร่งดำเนินการแก้ไขอยู่นะคะ
ครับผมตอนนี้มีลูกค้าต่อเข้ามายังครับว่าต้องการรถสามล้อไฟฟ้าใช้งานอะไร
มีคุณบุษยาบอกว่าขายขนมไทยค่ะเพราะว่าสวยและเหมาะสมกับการใช้งาน
โอ้
อื
อันนี้ก็เหมาะเลยนะครับเพราะว่า
อันนี้ ใช่ทำเป็นฟู้ดทรัค
ใช่ครับฟู้ดทรัคนะครับ
รถสามล้อค่ะสามารถดัดแปลงเพิ่มเติมได้นะคะดัดแปลงให้เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ
อ๋อใช่ ใช่ครับ
อย่างค้าขายก็ดัดแปลงเป็นรถฟู้ดทรัคก็ได้ค่ะวิ่งในไร่อะไรเงี้ยจะต่อเติมหลังคาเพิ่มก็ได้ค่ะ
อืมครับผมก็คือสามารถใส่หลังคาเพิ่มได้นะครับ
ใช่ ทำตู้ได้ค่ะ
ทำตู้แล้วก็เป็น ขนส่งพัสดุได้นะครับก็คือ
ใช่
ก็สะดวกอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ลองบอกแบบรุ่นน้ำมันของเราก็ได้ว่าแบบเผื่อลูกค้าสนใจรุ่นน้ำมันว่าเรามีรุ่นอะไรบ้าง
อะไรกี้บอกทีเดี๋ยวพี่พูดก่อน
อ๋อ รถน้ำมันนะคะตอนนี้จะมีรุ่นสมาร์ท110นะคะ อันนี้เป็นรุ่นเล็กสุดเลยค่ะ บรรทุกได้230กิโลนะคะ อันนี้จะมีเป็นสี ฟ้ากับสีแดงค่ะ อีกรุ่นหนึ่งค่ะจะเป็นโปร125นะคะรุ่นนี้จะเป็น125ซีซีค่ะบรรทุกได้250กิโลค่ะจะมีเป็นสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตัวใจแอนนะคะใจแอน150ตอนนี้ยังไม่มีโชว์นะคะ
ครับผมค่อนข้างขายดีมากนะครับอันนี้เราจะให้ดูตัวอย่างนะครับเป็นรถประกอบฟู้ดทรัคนะครับคร่าวๆนะครับ
รถไข่ดีค่ะ
ตัวนี้เนี่ย
การใช้งานคร่าวๆของลูกค้า
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นตู้อลูมิเนียมนะครับใส่กับรถรุ่นโปร 125 ซีซีนะครับ ก็สามารถตกแต่งได้นะครับตามลูกค้าต้องการนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างตัวนี้นะครับใช้รถสามล้อรุ่นสมาร์ท 110 ซีซีนะครับต่อเป็นตู้ไฟเบอร์ขึ้นมานะครับเปิดได้3ด้านนะครับด้านในก็จะมีเคาน์เตอร์นะฮะอันนี้ก็เป็นรถขนาดย่อมๆนะครับ คล่องตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น 150 ซีซีนะครับรุ่นใจแอน ทำเป็นรถพุ่มพวงนะครับรถขายกับข้าว
ต่อหลังคาเพิ่ม
ใช่ครับสามารถทำได้หมดเลยนะครับถ้าลูกค้าต้องการนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะมา ทวนช่องทางการติดต่ออีกช่องทางหนึ่งนะครับ
ช่องทางแรกนะคะเพจที่ลูกค้ารับชมอยู่ตอนนี้นะคะเพจรถสามล้อแชมป์ค่ะอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น LINE นะคะ @champ3w ค่ะ
ครับผม
ชื่อ LINE จะชื่อรถสามล้อแชมป์นะคะ
ครับ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งจะเป็นเบอร์โทรติดต่อค่ะ 056-221-555 ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง YouTube นะคะรถสามล้อแชมป์ใน YouTube ก็จะมีคลิปวิดีโอการใช้งานของลูกค้าต่างๆนะคะนำรถไปดัดแปลงประเภทต่างๆค่ะ
ครับผมก็ ท้ายสุดนะครับผมเราก็ขอ จะเตือนนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องโควิดตอนนี้ก็ยังไม่ส่างซานะครับ
มีระลอกใหม่
ใช่ครับว่าเป็นโอไมครอนไปแล้วนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะกลายพันธุ์อีกเมื่อไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับ ไปข้างนอกเนี่ยใส่แมสนะครับล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
หลีกเลี่ยงกันไปพื้นที่ที่แบบคนเยอะแออัดค่ะ
ครับผมแล้วก็ขอ เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับในงานหุ่นโคมไฟนะครับวันที่ 26 ธันวาถึงวันที่ 3 มกรานะครับ
ใช่
ถ้าลูกค้าอยู่จังหวัดอื่นเนี่ยผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็แวะเข้ามาชมบูธของเราได้นะครับผมเราก็จะ
ใช่ค่ะอาจจะมีโปรโมชั่นน่าสนใจแนะนำนะคะเดี๋ยวก็
ใช่ โปรโมชั่นน่าสนใจ
รอติดตามชมกันในงานนะคะ
เราอาจจะมาถ่ายรูปสวยๆที่บูธก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อาจจะมีโปรโมชั่นจองรถในงานได้ส่วนลดได้ตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
อันนี้เรายังไม่บอกนะครับเดี๋ยวไว้เซอร์ไพรส์นะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคครับผมวันนี้ ตอนนี้ก็สุดท้ายแล้วโอเคครับเดี๋ยวน้องกิ๊กลาเลยครับ
อ่า เดี๋ยวก็อาทิตย์ต่อไปเราจะมาพูดเรื่องอะไรก็รอติดตามชมกันนะคะ
โอเคครับผมวันนี้ก็เราสองคนก็ลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ